วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันจมน้ำจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย วันนี้อากาศร้อนจุงเบย อยากเล่นน้ำแฮะ ขอแม่เล่นน้ำในห้องน้ำดีกว่า พ่อแม่จ๋า มีอะไร ฮะ เอะอะโวยวายอะไรอยู่ได้ ไม่ได้เอะอะโวยวาย หนูก็แค่พูดเฉยๆอะ หนูมีอะไรจะขอพ่อกับแม่ด้วยแหละ อะไรหืมอะไร พูดมาสิ คือว่า หนูอะขอเล่นน้ำได้ไหม น้ำในไหน น้ำในห้องน้ำนะแม่ โอ๊ย เดี๋ยวนี้ค่าน้ำมันแพง ช่วยกันประหยัดหน่อยสิลูก โอ้แม่ ก็หนูร้อนอ่ะ ร้อนก็ไปหาเล่นน้ำคงน้ำคลองน้ำสวนน้ำสิ โอ้ไม่เอาอ่ะ ไกลบ้านไม่มีใครไปด้วย งั้นก็ไม่ต้องเล่น โอเค ไม่เล่นก็ได้ ไม่เล่นและ ขี้คร้านเล่นและโดนบ่น เฮ้ย หรือว่าเราจะเล่นน้ำตรงนี้ดี น่าสนใจเหมือนกันนะ หนึ่งสองสามตุ้มปอง ว้าวบุบบุบบุบเฮ้ย พื้นมันไม่เหมือนกันนี่หว่า พื้นมันไม่เสมอกัน เอ้ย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 โอ้ย แล้วฉันจะขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย บุบบุบช่วยด้วย ขาฉันไม่ถึง โอ้ฉันจมน้ำ พ่อ พ่อ เฮ้ย ฉันลองสื่อจุด เอ้ย สื่อจิตไปหาพ่อดูเผื่อพ่อจะรับรู้ เอาคุณ แล้วลูกล่ะ ลูกอยู่ไหน ลูกไปไหนแล้วล่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกถึงอะไรแปลกๆ มันอยู่ในจิตผม อะไร ผมรู้สึกเหมือนลูกจมน้ำ บ้าบอคอแตก ไม่ใช่หรอกมั้ง คุณอย่ามามั่ว ไม่ได้มั่ว ผมพูดจริงๆ พ่อช่วยด้วย ไปดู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  เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วยอ้าเฮ้ย นี่ลูกจมน้ำนี่ นี่ลูก ลูกพ่อ พ่อมาแล้วลูกเอ๋ยเออพ่อขึ้นไม่ได้ พ่อขึ้นจากน้ำไม่ได้ เด็ก คุณ คุณ ดูลูกสิ คุณ มาดูลูกสิ ทำไมลูกเป็นไร เฮ้ย ลูกแปลงร่างได้ แปลงร่างบ้าบออะไรล่ะ ลูกจมน้ำเนี่ย ดูดิ ตัวม่วงหมดเลย ไปหาหมอสิคุณมัวจะทำอะไรอยู่เนี่ย นั่นสิ ผมมัวจะทำอะไรอยู่ รถก็ไม่มี จะไปหาหมอยังไง วิ่งสิคุณ วิ่ง วิ่งเร็วๆไปหาหมอกัน ลูกอย่าเพิ่งเป็นไรนะทำใจดีๆไว้ก่อน พ่อ หนูไม่ได้เป็นไรซะหน่อย ฮะ เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ย ผีลูกหลอกเอ้ย ผีลูกหลอก ช่วยด้วย ผีลูกหลอก ปุ๊บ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 หายตัว หายตัว หายตัว เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย พ่อเป็นไรอ่ะ หนูยังมีชีวิตอยู่นะ มีชีวิตบ้าบอเลยล่ะ เก็บตุยเย่ไปแล้ว ไม่ใช่ซะหน่อย กลับมานี่ก่อน พาหนูไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผีลูกหลอกฉัน คุณเร็วๆขึ้นมา เฮ้ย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 น่ากลัวชะมัดเลยหนีจากตรงนี้แล้ว ไป เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย